เคยสงสัยกันไหมครับว่า พระราชสมัญญาสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร บอกเลยว่าเรื่องราวเบื้องหลังชื่อนี้มีความน่าสนใจมากๆ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางยาวนานเกือบ100 ปีเลยทีเดียวครับ
วันมหาธีราชเจ้า เราทราบกันดีว่าเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 แต่คำถามก็คือ แล้วชื่อนี้มาจากไหนกันแน่ หลายคนอาจจะคิดว่ามาจากราชสำนักใช่ไหมครับ แต่คำตอบอาจจะทำให้ประหลาดใจนะครับ
ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงที่มา เรามาทำความเข้าใจความหมายของพระราชสมัญญานี้กันก่อนดีกว่าครับ ว่าคำว่ากษัตริย์นักปราชญ์ที่ใช้เรียกพระองค์ท่านเนี่ยมันมีความหมายที่ลึกซึ้งยังไง
ครับคำว่าพระมหาธีรราชเจ้าเนี่ยถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือ พระมหาราชเจ้าผู้ทรงเป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นพระราชสมัญญาที่ถวายเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 โดยเฉพาะเลยครับ ในฐานะที่ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านอักษรศาสตร์ และศิลปวิทยาการต่างๆ อย่างหาที่เปรียบได้ยากจริง ๆ เอาละครับ แล้วพระราชสมัญญาที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากไหน ที่น่าสนใจมากๆก็คือ ไม่ได้มาจากราชสำนักนะครับ แต่กลับถือกำเนิดขึ้นในแวดวงสื่อสิ่งพิมพ์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่เรียบง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในปี พศ 2469 ครับ ตอนนั้นมีกลุ่มนักหนังสือพิมพ์กลุ่มหนึ่งกำลังจะจัดงานแสดงละคร แล้วก็แค่ต้องการชื่อเพื่อเอาไปใช้ในสูจิบัตรของงานเฉยๆเลย เป็นความต้องการที่ดูเรียบง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ สำหรับผู้ริเริ่มก็คือคณะหนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่าไทยเกษมครับ คนที่จุดประกายความคิดนี้ขึ้นมาก็คือบรรณาธิการหลวงสรรสารกิจ แต่ว่าคนที่เสนอชื่อพระมหาธีรราชเจ้าขึ้นมาจริง ๆ เลยก็คือ พระสารประเสริฐ หรือที่เรารู้จักกันในนามปากกาว่าตรีนาคประทีปนั่นเองครับ โดยมีจุดประสงค์ง่ายๆเลยก็คือเพื่อเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 6 ในสูจิบัตรละครที่นำบทพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านมาจัดแสดง
แล้วชื่อที่เกิดขึ้นแบบเรียบง่ายในวงการหนังสือพิมพ์ชื่อนี้มันก้าวไปสู่การเป็นชื่อของวันสำคัญของชาติได้อย่างไร เส้นทางนี้น่าสนใจมากๆครับ
ปรากฏว่าพระราชสมัญญานี้ได้รับความนิยมแบบโอ้โห รวดเร็วมากๆเลยครับ คือมันแพร่หลายไปแบบปากต่อปาก จนกระทั่งประชาชนทั่วไปก็เริ่มใช้เรียกวันที่ 25 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ว่า วันมหาธีรราชเจ้า เพื่อแสดงความระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
และนี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ คือในขณะที่ประชาชนเรียกชื่อนี้กันอย่างแพร่หลายมากๆมาตั้งแต่ปี 2469 แล้วเนี่ย แต่ในทางกลับกันเชื่อไหมครับว่า ทางราชการยังไม่ได้มีการประกาศรับรองชื่อนี้อย่างเป็นทางการเลย เป็นเวลาหลายสิบปี เรามาไล่ดูไทม์ไลน์การเดินทางอันยาวนานนี้กันนะครับ จุดเริ่มต้นคือปี 2469 ที่มีการเสนอชื่อครั้งแรกใช่ไหมครับ เวลาผ่านไปนานมาก จนถึงปี 2546 คณะรัฐมนตรีถึงได้มีมติกำหนดให้วันที่ 25 พฤศจิกายน เป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า และท้ายที่สุดจริง ๆ ก็คือในปี 2568 ที่ได้มีการจารึกพระราชสมัญญานี้ลงบนพระสุพรรณบัฏอย่างเป็นทางการ ซึ่งการจารึกพระนามลงบนพระสุพรรณบัฏหรือว่าแผ่นทองคำสำหรับจารึกพระนามของพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ ถือเป็นการรับรองอย่างเป็นทางการขั้นสูงสุด และเป็นเหมือนบทสรุปที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลย และในที่สุดวันนั้นก็มาถึงครับ วันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ก็ได้มีพระราชพิธีสำคัญ เพื่อจารึกพระราชสมัญญานี้ลงบนพระสุพรรณบัฏอย่างเป็นทางการนั่นเอง
โดยพระนามเต็มที่ถูกจารึกไว้ก็คือ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรามมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรชาติเจ้า การจารึกครั้งนี้เนี่ยแหละครับ ที่ถือว่าเป็นการรับรองพระราชสมัญญานี้อย่างเป็นทางการ และสมบูรณ์แบบที่สุด
ดังนั้นนะครับเรื่องราวทั้งหมดนี้จึงเป็นเหมือนมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ใช้เวลาเดินทางยาวนานมาก เกือบ1ศตวรรษเต็มๆ ใช่แล้วครับ 99 ปีคือระยะเวลาทั้งหมดนับตั้งแต่การถือกำเนิดของพระราชสามัญญานี้ในปี 2469 จนกระทั่งถึงการจารึกอย่างเป็นทางการในปี 2568 พอดีเป๊ะเลย และทำไมการเดินทางเกือบศตวรรษนี้ถึงสำคัญ คือมันไม่ใช่แค่การเฉลิมพระเกียรติพระอัจฉริยภาพด้านอักษรศาสตร์ของรัชกาลที่ 6 เท่านั้นนะครับ แต่มันยังแสดงให้เราเห็นถึงพลังของการยอมรับจากภาคประชาชน ที่สามารถส่งผลต่อประวัติศาสตร์ของชาติได้ และที่สำคัญที่สุด มันคือบทสรุปของเรื่องราวอันเป็นเอกลักษณ์ของพระราชสมบัญญาที่ยาวนานถึง 99 ปี เพื่อตอกย้ำพระเกียรติคุณของพระองค์ในฐานะ มหาราชเจ้าจอมปราชญ์ให้คงอยู่สืบไป
เรื่องราวนี้ก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า แล้วจะมีพระราชสมมัญญาอื่น ๆ อีกไหม ที่มีเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าสนใจ แล้วก็ซ่อนอยู่แบบนี้ แล้วก็อาจจะกำลังรอคอยการค้นพบอยู่เช่นเดียวกัน